สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีอีกครั้งค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเจี๊ยบอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเจอกันในหน่วย โลกสวยด้วยสีสันค่ะ เช่นเคยนะคะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้คุณครูเจี๊ยบก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะมาท่องคำคล้องจองกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ คำคล้องจองวันทั้งเจ็ด เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรู ดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง เด่นดวงเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรามาทบทวนพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม คำคล้องจองวันทั้งเจ็ด เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลง เป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรู ดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาร์สีม่วง เด่นดวงเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกท่องคำคล้องจอง แล้วก็ส่งผลงานการรีวิว ท่องคำคล้องจองมาฝากคุณครู และเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ เด็กๆคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้เด็กๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพ สวมแมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน และก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับครูเจี๊ยบขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย